สวัสดีครับ พบกับผมรัตนพลพงษ์ละอ ภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัวครับ ในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ผมและเพื่อนๆได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก พวกเราพบว่าพื้นที่ที่นี่ประสบปัญหาภัยแล้งเช่นเดียวกันกับพื้นที่อื่นๆครับ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งภัยแล้งที่เกิดขึ้นทำให้คนในชุมชนมีเวลาว่างจากการทำเกษตร และนำเวลาที่ว่างนั้นไปเข้าร่วมกิจกรรมภายในชุมชนมากขึ้นครับ อย่างงานบวชนาคหมู่ในปีนี้ที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ไปติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมือง ภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรกันครับ
ครั้งหนึ่ง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เคยมีวิถีชีวิตที่คุ้นชินอยู่กับน้ำจำนวนมาก จนเกิดเป็นการปรับตัวในการดำรงชีวิตอยู่กับน้ำ แต่ในช่วงปีหลังๆมานี้ บางระกำประสบกับปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงอย่างหนัก ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดปัญหาทั้งความเป็นอยู่ และการประกอบอาชีพ ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ถดถอยในปัจจุบัน บวกกับสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยน เกิดความแห้งแล้งอย่างมากที่สุดเท่าที่เคยประสบกันมา ชาวบางระกำจำต้องปรับตัวสู้กับความแห้งแล้งที่นับวันยิ่งจะเพิ่มมากขึ้น
ชาวบ้านมีการปรับตัว จากที่เคยทำนาที่ใช้น้ำมากเนี่ย ก็หันมาทำผักหรือพืชที่ใช้น้ำน้อย อย่างเช่น มันสำปะหลัง รองมาก็เป็นถั่ว อีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนมาทำข้าวโพด
ปัญหาจากภัยแล้งได้สร้างผลกระทบให้กับชาวบางระกำ ไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนด้านการเกษตร ด้านความเป็นอยู่ วิถีชีวิตของชาวบางระกำกำลังเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้อาจไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป อย่างเช่น เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา บ้านตะโม่ อำเภอบางระกำ ได้จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทนาคหมู่ ภาคฤดูร้อนขึ้นมา เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีพระครูวรธรรมานุยุต เจ้าอาวาสวัดบ้านตะโม่ เป็นหลักในการดูแล
คือไปอบรมในศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่ประเทศไทย ก็เห็นว่าถ้าเราไม่ฝึกหัดเด็กให้มีความรู้เรื่องศีลธรรมมั่ง มันก็จะละเลยไปมาก ถ้าสนใจเรื่องบวชมันก็จะดี
ในงานบุญประจำปีครั้งนี้ ผู้ใหญ่บ้านตระเวนแจ้งข่าวกับลูกบ้าน และทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกันคนละไม้คนละมือ ทั้งเรื่องอาหาร เรื่องจัดสถานที่ภายในงาน รวมไปถึงการมาร่วมขบวนแห่นาค นอกจากจะได้บุญแล้ว ยังเป็นการสานสัมพันธ์ของคนในชุมชนอีกด้วย
แต่ปีนี้มันมันแล้งมากอ่ะ ไม่ได้ไปไร่ไปนาก็เลยไปช่วยเขา บางทีประธานคุ้มเขาก็เที่ยวเดินบอกบุญว่าคนไหนว่างก็ไป แต่ก็ไปกันเยอะ ไปกันเยอะแล้วบางทีชวนเพื่อนไปกันไปเป็นแม่ครัวให้เขา
บวชนาคปีนี้ จำนวนผู้ที่เข้าร่วมมีเพิ่มขึ้นมาก และครึกครื้นกว่าปีก่อนก่อน สาเหตุหลักคือภัยแล้งที่ทำให้ชาวบ้านมีเวลาว่างจากการทำเกษตรกรรม
เทศกาลการบวชนาคหมู่ของหมู่บ้านตะโม่เนี่ยคนที่จะไปร่วมงานดูไม่เยอะไม่อึกกระทึกครึกโครมเท่ากับปีนี้เพราะว่าช่วงช่วงที่ทำนาได้ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็ออกไปทำไร่ทำนากันไม่มีเวลามาทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านไม่มีเวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกับวัดกับโรงเรียนต่างๆพอพอถึงมาถึงช่วงนี้ที่ว่าวันนี้สังเกตดูได้ว่าวันนี้คนเยอะเพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไรกัน
แม้ชาวบ้านตะโม่ที่บางระกำ กำลังประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก เช่นเดียวกันกับที่อื่นๆ แต่ ณ เวลานี้ พวกเขาสามารถปรับตัวให้อยู่กับภัยแล้งได้ โดยการร่วมคิด ร่วมแก้ ร่วมแบ่งปัน ฟื้นคืนวิถีความเป็นอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกัน เช่นอดีตแต่ก่อนเก่า ชาวตะโม่ที่บางระกำ พิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้ารวมตัวกัน แม้ในวิกฤต ชุมชนก็จะสามารถอยู่ได้
นอกจากที่คนในชุมชนมีเวลาว่างจากการทำเกษตร และนำเวลาที่ว่างนั้นไปเข้าร่วมกิจกรรมภายในชุมชนมากขึ้นแล้ว การได้มาพบปะกันในครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ซึ่งนั่นเป็นการวางแผนในการทำการเกษตรในครั้งต่อไปครับ คุณผู้ชมก็ร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองได้ โดยสื่อสารเรื่องราวต่างๆ ผ่าน Facebook Citizen Thai พี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ครับ เพราะพลังแห่งการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ